ไป
เมื่อกี้แกะรอยอักษรกันไปแล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มชาวญี่ปุ่นค่ะ ที่เขาก็สงสัยเหมือนกันถึงเรื่องที่อาจจะมีคนเคยพูดถึงมาแล้วนะคะ เรื่องของเมนทอสกับไดเอทโค้กถ้ามันมาปฏิกิริยารวมกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยมีความคิดห่ามๆขับแปะเมนทอสเต็มตัวเลยนะคะ แล้วก็ทำการแช่ตัวลงไปในอ่างไดเอทโค้กที่เทลงไปกว่า 50 ขวด ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะได้โพสต์ไว้ประมาณตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว แต่ว่าเพิ่งมีคนมาแชร์ต่อเร็วๆนี้ ตอนนี้ยอดวิวเนี่ย 6 ล้านครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอดูวิธีการเขาหน่อยสิคุณ
หนุ่มคนนี้ชื่อว่าฮาจิเมะนะคะ เขาก็เนี่ยเรียงใส่ถาดเรียงใส่ถาดเรียงใส่ถาดเอาละ
เทออกมาก่อนใช่ไหม
ใช่
เขาพูดว่าอะไรอ่ะต้องถามคุณรัชพรหน่อยนึง
บอกว่าทำเสร็จแล้ว
นี
อ๋อภาษาญี่ปุ่นแปลว่าทำเสร็จแล้ว
่ ค่ะ
เด็กคิมาสตะทำเสร็จแล้ว
คุณอรัชพรพากไปด้วยป่ะ
ไหนขอฟังเสียงหน่อย
体中にメントスをつけなければいけません。で、僕が考えたのは、コーラメントスが反応して爆発するのは
นี่เขาพูดถึงเมนทอสแน่นอนเมื่อกี้เมนทอสเด้
ใช่เขาบอกว่า
コーラをお風呂に入れた瞬間、できるだけ早くお風呂に入りたいわけです。ってことはメントス
ก็คือการที่เอาโคลาเข้าไปในตู้เย็นเสร็จแล้วพอออกมาแล้วก็รีบเอาลงอ่างน้ำร้อน
テープでメントス一個一個。
คนญี่ปุ่นเป็นคนทำอะไรจริงจังนะฮะ
これでいきます。
คือการทดลองครั้งนี้
บอกว่าเนี่ยจะอย่างนี้แหละก็จะลงไปอย่างนี้เลย
いろいろとやばいんでもうやっちゃいます。なんでこれしてるかっていうと、爆発するときは
ผมกำลังจะลงไปแล้วนะครับ
บอกว่าตอนที่มันจะระเบิดเนี่ย
ผมต้องใช้ความพยายามมากๆเลยอ่ะ
อยากรู้เหตุผลของการกระทำมากกว่า
คนญี่ปุ่นมักไม่ค่อยมีเหตุผลในการทำอะไรแบบนี้
คือเป็นคนทำอะไรจริงจังและเต็มที่ ลองดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นนะฮะ เมนทอสลูกอมนะกับโคคาโคล่าซึ่งแน่นอนว่ามีการอัดก๊าซนะฮะ
ตึงตึงนี่ เกิดเป็นฟองฟู่อย่างที่เห็นนะคะ
ちょっと
พูดว่าอะไร
ชอตโตแปลว่าอะไร
เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคือเป็นอารมณ์อุทานว่าทำไมล่ะ
เอาใหม่
อีกโซเอาใหม่ขอที
จะค่อยๆลงก็ไม่ได้นะต้องกระโดดลงไปนะทำอะไรจริงจังจริง
ๆชอบซาวเหลือเกิน
อ่างอาบน้ำก็เล็กนะครับบ้านคนญี่ปุ่น
ถูกต้องค่ะ
ว่ากันไป
ก็ฟูอย่างที่เห็นนะคะ คืออธิบายนิดนึงว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์ เป็นหลักการฟิสิกส์นะคะ ชื่อว่า nucleation เป็นการเกิดขึ้นเนื่องจากพื้นผิวของลูกอมเมนทอสเนี่ยจะมีรูเล็กๆ เยอะมากเป็นรูแบบว่าให้น้ำตาลไปเกาะต่างๆนะคะ พอเป็นพื้นที่ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าไปเกาะตัวที่พื้นผิวรวมตัวกันได้ดี พอคาร์บอนไดออกไซด์จากโค้กนะคะไปเกาะปุ๊บก็เลยเกิดฟองฟูเหมือนเป็นการเร่งปฏิกิริยาให้เกิดขึ้น ก็จะรุนแรงมากขึ้นตาม ขนาดของลูกอมเมนทอสหรือว่าปริมาณที่อยู่ไปสัมผัสกับโค้กเนี่ยแหละค่ะ
ครับมีประโยคเด็ดๆที่หนุ่มคนนี้พูดไหมคุณอรัชพรมีอะไรไหม
ประโยคเด็ดคงจะเป็นประโยคถัดจากนี้ที่บอกว่าอะไรชอตโตคือแบบว่า
เออ
ทำไมล่ะคือเขาคาดการณ์เอาไว้ว่ามันจะต้องระเบิดมันจะต้องฟูมันจะต้องยิ่งใหญ่กับการที่เอาเมนทอสติดรอบตัว
อืม
อ๋อ
ขนาดนี้แต่สุดท้ายแล้ว
มันแค่นี้
เงียบฉี่
อ้าว
คือเขาเข้าใจว่าเยอะกว่านี้ไงเขาเลยลงทุนปฏิบัติการแบบนี้
ใช่คือเขาคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องตู้ม
เออ
คลิปนี้ 6 ล้านวิวนะครับ ก็ใช้เวลาไต่ระดับนานพอสมควร แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นการคิดว่าไม่ใช่ไวรัลจากบริษัทโคคาโคล่าแน่นอน
อะฮะ
ใช่
นะฮะคือถ้าเป็นไวรัลวิดีโอเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้โฆษณาเนียนขึ้นนะครับ
แต่เป็นของเมนทอสล้อเล่น ค่ะ
คือในการทดลองในการรีวิวในการ
เออ
test อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรา
อืม
ขาดวิจารณญาณเนี่ยเราจะตกเป็นเหยื่อได้นะ
ค่ะ